สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อ่าก๋วยเตี๋ยวกั้งนะคะ บ้านเพ นี่ อันนี้นะคะ กั้ง โอเค เราวันนี้เราจะมาเลือกกินอะไรเอ่ย เดี๋ยวลองเข้าไปดูในร้าน ข้างหน้าร้านมันน่ารักมาก มันก็จะมีแบบพวกไอศครีมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไอศครีมอะไรอะ รู้สึกว่ามันจะเป็น homemade ด้วย มันมี นี่ไง นี่มันเป็นจะ มันจะเป็นแบบอ่าอะไรอะเชอร์เบตกระท้อนในลูกกระท้อนจริง ๆ อะไรเงี้ย เออ น่ารักดี มันจะมีมะพร้าวด้วยนะคะ มันจะเปิดทุกวันเลย มีแตงโมกระท้อนสับปะรดอะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้จะเป็นทางขึ้น อุ้ยต้นไม้มันใหญ่อะ ต้นไม้สูงจะร่มรื่นมากเลยนะคะ แต่ละมุมของมันเนี่ยมันจะน่ารัก เห็นไหมน่ารักมากเลย นี่แล้วก็จะเป็น มันก็จะมีแบบสามารถออกมาทานตรงเต็นท์ข้างนอก ตรงเขาเรียกว่าอะไรอะ คล้ายๆกระท่อมอะไรเงี้ย แล้วก็เข้าไปในสุดเลยนะคะ มันก็จะมีที่จอดรถนะคะ เขาจัดร้านน่ารักอะนะคะ แล้วก็ศาลพระภูมิมีต้นไม้สูงๆ มันก็จะมีบันไดขึ้นไปนะคะ เฮ้รู้สึกว่ามันจะมีสองชั้นเห็นไหม ชั้นข้างบนก็มี โอ้โห น่ารักมากแน่จัดสวนหย่อม ฮิน่ารักน่ารักน่ารักอ่ะเราจะเดินขึ้นไปแล้วนะ นี่เห็นไหม จัดสวนหย่อมอ่ะเดินขึ้นไปนะคะอ่ามีพนักงานต้อนรับด้วย <laughs> สองท่าน แล้วก็โต๊ะเราอยู่ตรงไหนเอ่ย โต๊ะเราอยู่ตรงไหน อือฮึนี่เจอแล้ว เจอคุณแม่แล้ว โอเคนะ